ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ SpeedBuild อีกแล้ว ซึ่ง SpeedBuild วันนี้นะคะ จากที่ได้เห็นไปต้นคลิปก็คือว่าเราทำเพื่อต้อนรับวันวาเลนไทน์นั่นเอง เพราะว่าบ้านวันนี้นะคะ เราจะมากับธีมสีชมพูทั้งหลังเลย และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าเราใช้แค่ base game เท่านั้นเลย ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม The Sims สี่ เนี่ย แล้วยังไม่มีภาคเสริมก็สามารถโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นได้แบบไม่มีของอะไรหายแน่นอนเนาะ โอเคค่ะ บ้านวันนี้นะคะ เราตั้งใจจะทำเป็นธีมสไตล์วิกตอเรียน เออ ให้มีความคลาสสิกคัดใจอะไรแบบนี้ แต่ต้องขอออกตัวเอาไว้ก่อนเลยว่าเราไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องสถาปัตยกรรมสักเท่าไหร่ ไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้ว ถ้าเกิดใครที่มีความรู้แล้วผ่านมาเจอแบบ เอ๊ะ มันไม่ใช่วิกตอเรียน สามารถให้ความรู้กันได้นะคะ ยินดีรับฟังมากๆเลย ซึ่งอันที่จริงเราก็ไปหาความรู้มาก่อนนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าข้อมูลก็ยังน้อยหรืออาจจะหาไม่ตรงจุดก็ไม่รู้เนาะ แต่เรารู้มาว่าบ้านสไตล์เนี้ยเขาจะต้องมีหอคอย แต่ด้วยความที่ส่วนตัวแล้วว่าเวลาเราเล่น gameplay อะเราไม่ค่อยชอบบ้านที่เขามีชั้นเยอะๆ เออ ที่เป็นบ้านสูงๆอะไรแบบเนี้ยหลายๆชั้น เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเล่นยากเนาะ เพราะฉะนั้น เรา บ้านหลังนี้นะคะ เราก็เลยปรับประยุกต์ให้มันเข้ากับ เอออะไรที่เราชอบอะเราก็เลยไม่ได้มีหอคอยให้เขาเนาะก็เป็นบ้านแค่สองชั้น เป็นสไตล์ Family เนาะเออก็จะมีสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำประมาณนี้เลยเนาะคิดว่าสำหรับใครที่เล่นเป็นครอบครัวเนี่ยก็น่าจะสามารถเล่นได้อย่างไม่ติดขัดแน่นอนเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังตบตีกับการทำหลังคาอยู่นั่นเอง มีใครรู้สึกบ้างว่าในเกมอ่ะการสร้างหลังคามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเนาะ เออ มันค่อนข้างท้าทายอยู่เหมือนกัน และไอเราก็ไม่ค่อยถนัดกับการสร้างหลังคายัวเยียแบบนี้เท่าไหร่ แต่เราเหมือนไปดูมาเขาก็จะมีสไตล์เนี้ยเขาก็จะมีหลังคาที่มันค่อนข้างเยอะอะหลังคาสูงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็หลังคาก็จะซ้อนๆกันประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นเหมือนกับ เตาผิงเนาะ เป็นปล่องไฟขึ้นมา ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ที่จริงเราก็ได้อัดเอาไว้นานแล้ว ซึ่งตอนที่อัดเนาะก็มีอาการป่วยนิดนึง แล้วก็ กะว่าจะรอให้หายดีแล้วค่อยมา voice over เอา แต่ทีนี้วันมันก็ไม่หายดีสักทีอะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเสียงมันมีการอูอี้ เสียงขึ้นจมูกหรืออะไร ก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าก็ยังไม่หายดี แต่รู้สึกว่ามันต้องทำแล้วแหละ เพราะว่าดองเอาไว้นานมากๆเลย ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้ลงสักทีเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มายังตบตีกับหลังคาไม่เสร็จเลยทุกคนดูสิ <laughs> ตรงนี้นะคะเราก็อยากทำเป็นเหมือนกับ เอ่อ มันจะเรียกว่าระเบียงก็ไม่เชิงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ประตูให้เขาออกมา มันจะเป็นเหมือนกับว่าชั้นที่ พื้นที่ว่างๆที่เราจะเอาไว้ใส่ต้นไม้ดอกไม้อะไรแบบนี้เนาะ เพิ่มความแบบ เออหวาน เพิ่มความละมุนให้กับบ้านหลังนี้ แล้วบ้านสไตล์แบบวิกตอเรียนก็ต้องมีอะไรมีเสานั่นเอง ใส่เสาไปจุกๆเลย ซึ่งเวลาเอาจริงๆนะ โดยปกติแล้วอะเราแทบไม่ค่อยได้ใช้เสากับ spandrel ของตัว base game ตัวนี้เท่าไหร่เลยอะ น้อยมากๆที่จะได้หยิบจับมาใช้ ก็นี่เป็นเรียกว่าน่าจะครั้งแรกที่ได้ทำหยิบเสากับ spandrel มาสร้างอะไรแบบนี้เนาะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มทาสีบ้านกันแล้วเนาะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้เนาะเราจะทำเป็นสีชมพู แต่ถ้าแบบ มันชมพูทั้งหลังมันก็จะเลี่ยนไป แล้วบ้านวิกตอเรียนเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับ เขาจะมีการใช้ material ที่มันค่อนข้างต่างกัน ทั้งในตัวของกำแพงบ้านหลังคาหรือแม้กระทั่งประตูหน้าต่างอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ได้ใช้แบบเดียวกัน material หรือว่าพวกสิ่งของที่มันเป็นแบบเดียวกันชนิดเดียวกันทั้งหลัง เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนในบางจุดอะไรแบบนี้ให้มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลย เออ มันน่าที่จะแบบลองเอาเสาเอาพวกสีหรือว่าหน้าต่างอะไรแบบเนี้ยมา mix mix เออ มันก็ดูโอเคอยู่นะสำหรับเราเราว่ามันก็ดูดูไปด้วยกันได้หลังคาที่ดูแล้วมันไม่ได้มีความเหมือนกันเลย ทั้งหลังคาที่เป็นแบบแบบใสที่เป็นใสที่มีลายแบบชดช้อยหรือแม้กระทั่งลายแบบสานกันธรรมดาอะไรแบบเนี้ย เออ ตอนนี้ก็เริ่มใส่หน้าต่างแล้วอย่างที่บอกเลยค่ะว่าเขาจะใช้ material ที่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหน้าหน้าต่างเราก็คือแบบหยิบอะไรได้หยิบเลย ไม่ได้คำนึงถึงความเข้ากันแต่อย่างใดเลย แต่จะเน้นไปที่สีนะคะ จะเลือกใช้สีที่เป็นสีขาวเนาะ เพราะว่าเราอยากทำให้เขาดูแบบเป็นบ้านหวานๆอะไรแบบเนี้ย ก็จะใช้ธีมเป็นสีขาวแล้วก็สีชมพูแทนนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็ยังใส่หลังคาไม่จบเลยทุกคนดูสิ นี่ขนาดสร้างสองชั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดเรามีหอคอยอะ ถ้าเกิดเราสร้างหอคอยด้วยอะ มันจะนานขนาดไหนทุกคน เออ ตัวเนี้ยเราไม่แน่ใจเขาเป็น trim ใช่ไหม เราไม่เคยหยิบมาใช้เลยของ base game เพราะเรารู้สึกว่ามันดูหนามากๆเลย แต่พอใส่ออกมาแล้วสำหรับเราเราว่ามันดูดีเฉยเลยทุกคน มันเข้ากันได้แบบอย่างไม่น่าเชื่อ เออ ก็แปลกดี มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าถามว่าอยากทำไหม อยากทำมานานมากๆแล้วอะ เออ เราอยากทำเพราะว่าเราอยากข้ามเหมือน comfort zone ของตัวเอง ของตัวเองอะไรแบบเนี้ย เพราะไม่งั้นเราก็แบบจะสร้างแต่สไตล์เดิมๆ ก็อยากจะท้าทายตัวเองบ้างเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ตัวบ้านกันแล้วเนาะ ซึ่งเราก็ได้แบ่ง floor plan เอาไว้เรียบร้อยแล้ว คือตัวเราอะไม่ชอบบ้านที่เขาจะมีการแบ่งเป็นห้องๆ อย่างเช่น ห้องครัว ห้องรับแขกที่มันมีการต้องเปิดประตูเข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้เป็น archway ตัวนี้เนาะ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อพื้นที่ คือเขาก็ไม่ได้ปิดทึบจนเกินไป แต่ก็แบบไม่ได้เปิดโล่งขนาดนั้น ด้วยความที่มันเป็นแบบ traditional อะไรแบบนี้ เราคิดว่าการที่ใส่ archway เอาไว้อย่างนี้ก็น่าจะเหมาะเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็ทำเป็น hallway นั่นเอง เข้าบ้านมาก็เจออะไร เจอบันไดเลย อย่าถามถึงหลักฮวงจุ้ยฮวงซุยได้ <laughs> ไม่มีความรู้เลยทุกคน ใครผ่านมาแล้วอยากแบบเห็นแล้วขัดใจอยากให้ความรู้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ แต่เบาๆนิดนึงนะคะ เออ เป็นคนอ่อนไหวนิดนึงเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมาทำตกแต่งพื้นที่สำหรับ living area กันแล้ว ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราคิดว่าอยากจะให้บ้านหลังเนี้ยมันเป็นอารมณ์แบบเหมือนเป็นบ้านที่ได้รับสืบทอดมรดกส่งต่อกันมาเนาะ เป็นบ้านแบบของต้นตระกูลอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีความคลาสสิก มีความเก่าๆนิดนึง แต่ว่าก็มีความสมัยใหม่อยู่ด้วยบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นบ้านแบบ บ้านดูคลาสสิกอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยตั้งใจว่า บ้านหลังเนี้ยเราไม่ได้ใส่ทีวีเลยนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครโหลดไปเล่นแล้วแบบว่าอุ๊ยอยู่ไม่ได้ น้องซิมอยู่ไม่ได้ถ้าขาดทีวี ฟรีๆมากๆเลยที่จะนำไปใส่ทีวีใส่แบบวิทยุอะไร ก็ตามเนาะสามารถทำได้อย่างแน่นอน แต่อันนี้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดใส่แล้วทีวี base game มันก็คือ มันดูไม่ค่อยเข้ากับ vibe หรือแบบ mood tone ของบ้านเท่าไหร่อ่ะเราก็เลยเลือกที่ว่าโอเคงั้นไม่ใส่แล้วกันเนาะณตอนนี้พื้นที่ตรงเนี้ยที่เขาเป็นแบบผนังเหลี่ยมๆอ่ะ เราคิดไม่ออกจริงๆทุกคนว่าจะใส่อะไร คิดไม่ออกมาก ถ้าจะใส่แบบเหมือนชั้นวางหนังสืออย่างเงี้ยเขาก็จะปิดหน้าต่างเราไม่ได้ เราไม่ชอบบ้านที่มันทึบๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนกับ ดี ไอ วาย โซฟาสักนิดนึงวางเอาไว้เนาะ ก็มีพื้นที่นั่งจุกๆกันไปเลย เหนือเตาผิงเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากแบบใส่ทีวีก็ไปทุบกระจกแล้วก็ใส่ทีวีได้ แต่เรารู้สึกว่าความคลาสสิกอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการ วางแบบวางกระจกที่มันมีความเป็นลายอะไรแบบเนี้ยวางลงไปมันน่าจะเหมาะมากกว่าเนาะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำการตกแต่งอยู่ แต่ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนทีหลัง เพราะว่า ด้วยความ base game อะทุกคนของมันน้อยเนาะ เออ พวกของตกแต่งอะไรแบบเนี้ยมันน้อย แต่ว่า ข้อดีก็คือว่า base game อะเขาจะทำออกมาเป็นแบบบ้านสไตล์เนี้ย เราว่ามันเหมาะมากๆเลยสิ่งของที่ใช้ตกแต่งอะ เราว่ามันค่อนข้างเข้าอ่ะ มันไม่ต้องแบบไปหาอะไรเยอะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันน้อยเท่านั้นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะหลอกๆแบบโต๊ะทำงานหลอกๆว่ามีพิมพ์ดีดมีอะไรแบบเนี้ย อย่างที่บอกว่า มันอารมณ์แบบ สมมุติสมมุติเนาะใน gameplay ว่ามันเป็นบ้านที่ได้รับสืบทอดมรดกมา ก็อาจจะเป็นแบบ เออเป็นนักเขียนเป็น นักกวีอะไรแบบนี้หรือเปล่าสำหรับเจ้าของบ้านคนเก่าของบ้านหลังนี้ ที่จริงนะคะ เราอยากใส่เป็นเหมือนกับเปียโนด้วยซ้ำแต่ว่าเรารู้สึกว่าเปียโนเนี่ยเขาจะต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงแล้ว ก็คือตั้งแต่ตอน ร่าง floor plan ขึ้นมาเนี่ย เราไม่ถูกกับบ้านที่มันมีความแบบหลังใหญ่หลังโตอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทำ floor plan เผื่อที่จะใส่เปียโน แต่ว่าพอมาจัดของแล้วอะทุกคนเรารู้ว่า อุ้ยอยากได้เปียโนอะ แต่ไม่ทันแล้วเนาะ เออทำมาขนาดนี้จะเสร็จห้องหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ ก็อาจจะไว้หลังหน้าหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยลองดูกันต่อไปเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาใส่ของตกแต่งเพิ่มอีกสักนิดนึง เพราะรู้สึกว่าเขายังโล่งนิดนึง เราไม่ชอบให้บ้านมันเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะ สเปซเยอะๆอะไรแบบเนี้ย ก็เลยจะถมพวกของตกแต่งเข้าไปเยอะพอสมควรเนาะ ตอนนี้เข้ามาสู่ห้องครัวกันแล้วค่ะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยเราก็ได้ใช้เจ้าตู้เย็นที่เราไม่เคยใช้มาก่อนเลยทุกคน สารภาพเลยนะ เราไม่เคยใช้ตู้เย็นตัวนี้ แล้วก็พวกคาบิเนตหรือว่าของตกแต่งตู้จานอะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็นอะไรที่เราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เจ้า cabinet ที่เขาเป็นเหลี่ยมๆตรงเข้ามุมอะ เออ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่หยิบมาใช้เลยทีเดียว ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ หน้าห้องน้ำเนี่ย เรารู้สึกว่ามันยังโล่งอยู่เนาะ ไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆทุกคนสารภาพเลย เราก็เลยจัดเป็นเหมือนกับพื้นที่สำหรับชงกาแฟ ชงชาเครื่องดื่มอะไรแบบนี้เนาะ ก็อันนี้ไงสมัยใหม่แหละ เออ เป็นของสมัยใหม่ก็อารมณ์แบบประมาณว่า ผู้สืบทอดที่ได้รับมรดกบ้านหลังนี้ไป ก็เข้ามารีโนเวทบ้านหลังนี้แล้ว อ่ะ เป็นไงเรื่องราว เป็นตุเป็นตะนะคะ เล่น The Sims ต้องจินตนาการสูงนิดนึง ถึงจะสนุกใช่ไหมทุกคน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ใส่ของตกแต่งเข้าไปเหมือนเดิมเลย เพื่อให้เขาดูไม่โล่งจนเกินไปเนาะ ก็ ต้นไม้เอ่ย ชั้นวางเชลฟ์ใดๆเอ่ย เจ้าที่วางขนมอะไรต่างๆก็วางกันเข้าไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องทานอาหาร เราอยากได้พื้นที่ทานอาหารที่ดูเป็น อะไรที่มันดูจริงจังขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างเป็นห้องแบบนี้เลย ที่จริงตรงเนี้ยเราอยากใส่เป็นเหมือนกับ กรีนเฮาส์ด้วยซ้ำ แต่ว่า เออ ทุกคนมันคิดไม่ทันแล้วอะ เออ ตอนดู floor plan ก็คิดอยู่นะ อยากใส่เป็น กรีนเฮาส์ แต่ว่า เออ ไม่รู้จะวาง เอาไว้ตรงไหน โต๊ะทานอาหาร แล้วเรารู้สึกว่า มันต้องมีความแกรนด์นิดนึงอะ ความเป็นบ้านคลาสสิกมันต้องแบบ เออ อะไรมันต้องโอ่อ่าสักนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยวางเป็นห้องทานอาหารไปเลย ใส่พวกแบบ sculpture ที่เราไม่เคยใช้เลยอะ เอาวางลงไปตรงนั้นด้วย เข้ามาสู่ห้องน้ำกันแล้วเนาะ ในห้องน้ำชั้นแรกเนี่ย เราก็จัดไว้แบบจุกๆเลย เป็นห้องน้ำจริงจังเลย ไม่ใช่แบบ powder room อะไรทั้งนั้น เออ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็ทำการวางเจ้าเคาน์เตอร์ไว้ที่ basement เนาะ ชั้นใต้ดิน เพราะว่าเราอยากจะวางซิงค์อะซ้อนกัน แต่ถ้าเกิดเราเอาซิงค์อะมาวางไว้ข้างซิงค์วางไว้ข้างบน แล้วก็มีเคาน์เตอร์วางไว้ข้างบนชั้นปกติอย่างเงี้ย น้องซิมใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมี basement ที่ เอ๊ะ ถ้าเกิดดูในแกลเลอรี่ก็มีทำไมนะ อ๋อ มีไว้ ดี ไอ วาย แค่นั้นเลยทุกคน เป็นการ ดี ไอ วาย เล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่ได้แบบ เยอะแยะอะไรแบบนี้ เพราะว่าเคยลองโหลด Mod ทู มาใช้แล้ว ไม่ถูกโลกจริงๆ ใช้ไม่ได้จริงๆ ใช้ไม่เป็น ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ทุกคน ใครที่ใช้ได้แบบนับถือปรบมือชาบูบูชา เก่งกันมากๆเลยคนที่แบบใช้พวกมอดอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็แบบขยันอัปเดตด้วยนะ เพราะตัวเกมทุกวันนี้ทำไมเอ่ย อัปเดตฉ่ำ อัปเดตเก่ง อัปเดตสุดๆ เออ ตามกันไม่หวัดไม่ไหวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย ดี ไอ วาย เล็กๆน้อยๆ แค่นั้นพอเนาะ ขึ้นมาสู่ชั้นบนกันแล้ว ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเลย เป็นอะไรที่เป็นพื้นที่ค่อนข้าง private นิดนึงเนาะ ก็จะแบ่งชั้นแบ่งแยกกันไป เป็นห้องนอนแบบ master bedroom ที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับห้องนอนเด็กเนาะ ในส่วนตรงนี้ก็ใช้มุกเดิมเลยทุกคน เพราะว่าอะไรมันอยู่ตรงหน้าต่างไง เรารู้สึกว่าการที่มันมีที่นั่งโซฟาตรงแบบตรงหน้าต่างอ่ะ มันเหมือนกับ ชาวต่างประเทศ ชาวตะวันตกอย่างเงี้ย เออ เขาไม่ค่อยเจอแดดกันใช่ไหม <laughs> เราก็มโนไง ประหนึ่งว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ตะวันตกอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ ก็มานั่งรับแดด รับลมอะไรกันตรงนี้สักนิดนึง ที่จริงคืออะไร หมดมุกนะคะ ไม่รู้จะใส่อะไร ก็เลยวางเป็นเก้าอี้เป็นที่นั่งเอาไว้ แล้วก็ วางสิ่งของให้มันดูรกๆสักนิดนึง เออ แล้วก็วางต้นไม้จัดอะไรแบบนี้ลงไปสักเล็กน้อย แต่ก็ไม่รกจนเกินไป ไม่งั้นน้องซิมเขาก็จะเดินไม่ได้เนาะ ในส่วนนี้ก็คือ master bedroom นะคะ ซึ่งขอสารภาพอีกเหมือนกันว่าเตียงตัวเนี้ยไม่เคยใช้เลยทุกคน ไม่เคยเลย เป็นการหยิบจับครั้งแรก แล้วพวก อ่า wallpaper ต่างๆ ก็เป็นอะไรที่ไม่เคยใช้เหมือนกันทุกคนคิดดูสิ เราไม่เคยใช้พวก wallpaper อะไรแบบนี้เลย แล้วยิ่งสีชมพูอ่ะ เรารู้สึกว่าโดยส่วนตัวเราอ่ะ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่จัดการกับสีชมพูไม่เก่งอ่ะ มันเป็นสีที่ค่อนข้างหวานแบบ หวานๆอะไรแบบเนี้ย จัดการไม่เก่งเลย เรารู้สึกว่าเราจับคู่สีได้แบบ ไม่ไม่เป็นอ่ะ เออสำหรับการใช้สีชมพู แต่บ้านที่ออกมาสำหรับตัวเรานะ เราค่อนข้างพอใจมากๆเลยกับบ้านหลังนี้ เออ มัน มันค่อนข้าง proud นิดนึงเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยทำ แล้วก็อยากทำมานานแล้ว แต่ว่า เออ ถ้าเกิดมัวกลัวหรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ข้าม comfort zone สักทีเนาะ โอเค มัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องตัวเอง <laughs> ก็มาจัดจัดกันต่อเนาะ เออ ตกแต่งก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะใส่ เออ ไม่อยากจะใส่ ไม่ใช่ไม่รู้ ไม่อยากจะใส่พวกทีวีหรืออะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยใส่เป็นพวกโต๊ะวางของ พวกสิ่งของที่มันดูวินเทจเนาะ มันดูคลาสสิกนิดนึง แล้วก็ใส่พวกรูปภาพอะไรแบบนี้ลงไปแทน แทนที่จะใส่พวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ แต่เดี๋ยวขอ spoil นิดนึงว่าห้องเด็กอะ ไม่ไม่คลาสสิกแล้ว ไม่วินเทจแล้ว เออ เพราะว่าเด็กของที่เป็นเป็นของเด็กในเกมเนาะ สำหรับ base game เนี่ย มัน มันไม่ค่อยคลาสสิกเท่าไหร่อะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นเราก็ขอละเอาไว้นิดนึง เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกไงคะว่ามันเป็นบ้านที่เราได้รับมรดกส่งต่อมา เออ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการ renovate เล็กน้อย ส่วนในห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์เดียวกับที่เห็นกันข้างล่างเลยเนาะ อ่ะ ก็จะเห็นแบบแบบละ มันจะคล้ายๆกับข้างล่างเลย อันนี้เราก็อยู่ในส่วนของห้องนอนเด็กกันแล้ว ซึ่งห้องห้องนอนเด็กมีระเบียงด้วยทุกคน ใจอยากให้ Master Bedroom มีระเบียงมากกว่า แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่า จัดการกับ floor plan ไม่ได้ ก็เลยมาโผล่ระเบียงก็เลยมาโผล่เอาที่ห้องเด็กแบบนี้ เผื่อแบบเจ้าหนูที่มีความแบบอยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างนี้ ไปวิ่งเล่นตรงระเบียงอะไรแบบนี้เนาะ เออ มันโนกันไป ก็ทำการจัดชั้นวางหนังสือให้เขาสักเล็กน้อย ไม่อยากใส่พวกชั้นหนังสือที่เขามีสำเร็จรูปอะทุกคน เรารู้สึกว่ามันมันยังไม่ค่อยสวยไม่โดนใจเท่าไหร่ ไม่ประทับจิตไม่ประทับใจสักเท่าไหร่ก็เลย อ่ะ ดี ไอ วาย เองเลยแล้วกันเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับชั้นวางของเล่นอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ เออ ก็จะประมาณนี้เลยอย่างที่เห็นกัน ก็เรียกได้ว่าห้องเด็กเนี่ยเป็นสไตล์ที่เป็นเหมือนกับ contemporary เนาะ มีความคลาสสิกแล้วก็มีความสมัยใหม่อยู่ร่วมกันได้ อ่ะ แถไป <laughs> แถกันเข้าไป อ่ะ แล้วบ้านหลังนี้ไม่มีทีวีใช่ไหม แต่มีอะไรเอ่ย มี มีโน้ตบุ๊กนะคะ มีแล็ปท็อปอยู่ในห้องเด็ก โอ้โห เป็นเด็กที่จี๊ดจ๊าดน่าดู ก็น่าจะเป็นประมาณแบบเด็กวัยรุ่นเนาะ เออ กำลังแบบหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังแบบจี๊ดจ๊าด <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็มโนกันไป วัยรุ่นก็คงไม่มีของเล่นหรอก แต่ว่า เออ ให้มันเติมเต็มเนาะ ให้มันได้ไวบ์ของห้องเด็กอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เก้าอี้ตัวเนี้ยทุกคนไม่เคยใช้เลย ไม่เคยใช้เลยอีกแล้ว ไม่เคยพูดคำนี้บ่อยมากสำหรับคลิปนี้ มีหลายอย่างมากที่ไม่เคยใช้เลย แล้วดันอยู่ใน base game ด้วย งงไหม ไม่เคยใช้ได้ไงอะ base game ด้วยอะ เออ แต่ไม่เคยใช้นะจริงๆ แต่ว่าพอหยิบออกมาแล้วอะทุกคน เราว่ามัน มันดูเข้ากันได้ดีนะ มันดูน่ารักดีอะไรแบบนี้ ข้างนอกเนี่ยเราก็ไหนๆไม่มี ไม่มีเปียโนใช่ไหม ก็เลยใส่ไวโอลินเข้าไปสักเล็กน้อย เผื่อแบบว่าเจ้าหนูที่อยู่บ้านหลังเนี้ย อยากแบบมามีอารมณ์สุนทรี มาเล่นดนตรีข้างนอกอะไรแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ไปทำการตกแต่ง exterior มาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทำไม เป็นคนที่ตกแต่ง exterior นานมากทุกคน อย่าเรียกว่าตกแต่ง เพราะว่าดูจากต้นไม้นะคะ มันคือการถมค่ะ มีอะไร มีต้นไม้อะไร ถมเข้าไปให้หมดเลย ตกแต่งไม่เป็นทุกคน เน้นการถม เน้นการแบบทำให้มันดูไม่โล่ง ไม่ว่างจนเกินไป เออ แล้วบ้านหลังนี้เราก็ใส่เชสเข้าไปนะคะ โต๊ะเชส เพื่อเป็นการ entertain คนที่อยู่บ้านหลังนี้เนาะ ไม่มีทีวีใช่ไหม เราสามารถไปหาความสนุกได้จากการเล่นเชสนั่นเอง เออ ก็เป็นไง เป็นบ้านแบบสไตล์โบราณอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าใครอยากได้ความสนุกเชิญที่ห้องเด็กจ้ะ เพราะว่า <laughs> มีแล็ปท็อป มีโน้ตบุ๊กนะจ๊ะ เออ ไปใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในห้องเด็กได้เลย แล้วในส่วนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เตา grill เอาไว้ ให้เหมือนกับเหมือนกับมาปาร์ตี้ เออ ปาร์ตี้ส่วนหลังบ้านกัน แล้วก็มีน้ำพุด้วย เราก็จะใส่เหมือนกับกระถางต้นไม้เอาไว้เนาะ เพื่อให้คนที่ได้อยู่บ้านหลังเนี้ยได้เพิ่ม skill กัน ก็น่าจะจบที่ประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณนี้เลย ถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยก็สามารถกดไลค์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย